เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจะเอา
เอา
เฮ้ยจะขึ้นยังไงไอ้เว้น
เออนั่นแหละน่ะตรงนั้นแหละ
ฮึบ
ขึ้นได้ไหม
เฮ้ยจะลงอย่าง
ยัด ยัด โอ้ ไม
เอาไปเลยไปเลยเดี๋ยว่มันมีบอลไฟข้างหน้าเอา
dark แบบไวกิ้งวะ ถ้าทำเป็นไวกิ้งจะตั้งชื่อว่าอะไรดี เฮ้ยอ้อ กูตายยอด โดนธนูไอ้เหี้ย
โดนอะไรอ่ะ
อุ้ยปักหลังกูเลย
ตกใจได้
มัวแต่ฟาร์มไป ตามยังไม่เปิด ชอบความที่ท้องมันเหมือนหน้าคนอีกตัว
อย่างตอน
หน้ายักษ์
เออ
รอบนี้แม่งเล็งกู มันปัด
เฮ้ยโอ้โห
หลบอีกรอบ
โอ้อ้าว
ยอด หลบอีกรอบ
ไอ้เหี้ยนัดกันโคตรดีกูโดนสองทีตาย ไม่ใช่
เฮ้ยมันโอเคไอสัตว์ยอดมา
เออ เกือบ
เอ้ากูยังโดนอยู่อะไอเหี้ย
เฮ้ยเป็นมันมีทาง
เอ้าแล้วกูตายได้ไงเนี่ย
เอ้า
วัดเมื่อกี้กูโดนอะไรวะ
เกิดดิเกิดดิเกิด โอเค
เฮ้ยภูเขาไฟภูเขาไฟ
เออภูเขาไป
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
ไอ้เบนบอลไฟมามึงไอ้เบนบอลไฟมามึง
เฮ้ยกูตายก่อนไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
ยอดปิดฉากปิดฉาก
โอ้ ย
ไอสัตว์กูจะชนะอยู่แล้วอะ
มึงดูเลือดกู โอ้
มา ยักษ์เพลิงว่ะ
หรือกูเอาจริงวะ หรือกูเอาจริงวะ ไอสัตว์มาดี มาดี ให้กูบีบแล้วไง มึงมา
ลบ เอ้ยเอ้ากูหลบไม่พ้น
มา
ไม่ไร
พยายามไปหาตัวมันให้เร็วที่สุดเว้ยมันจะไม่ต้อง
ระวังนะ
โอ้โหเนี่ยเวลากูบีบมันมาเยอะ
ยอดอีกรอบ ยอด เรามาหารูนเลยยอดมารูน มาหารูน กูตัดคอนเทนต์ได้รัวๆเลยเกมเนี้ย โอ้
กูเรียกนะ
เออเรียกเลย
กูไม่บีบละคือกูสังเกตเว้ยกูบีบมาหาลุ้นอะไรอ่ะมันมาท่านี้ตลอดเลย
ใช่ มันใช้ท่านี้แหละ โล่
แล้ว
ปักแล้วก็ปัก
กูบินมารู้ก็ได้แล้ว มันมาสองฮิตตลอดเลยเป็น
อืม มันรู้ไง
โอ้ย
จบเร็วเลยอะ
กูฮาไปเลย อันนี้คือไฮไลท์ฮาๆเลยอันเนี้ย
ใช่ไฮไลท์นาทีที่28นะฮะ หามาก
ทำไมลาดานกู take เดียวผ่านทำไมไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เฟนวิ่งเอาวิ่งเอาไม่ต้อง วิ่งได้ไหม
โอ้ไม่ได้
นั่นไง
<laughs>
กูรู้ละถ้ามันหมดแล้ววิ่งรอบๆไปมันจะเลงยากถ้าเราหลงมันจะยาก
โอเคเข้าใจละ
ไอ้ท่า ทิมจงแทงเหรอ
เออโอ้โหท่านี้อีกแล้วเอ้ย
กระโดดกระโดดเตะไงเอ้ยสองที่สองที่ ที่เดียว
สวย <laughs> ย้อนไม่มีเลือดด้วย ฉลองเย้ชนะมาแล้ว เอ้า
เอ้า
กูนึกว่าหมดแล้วไอ้ยอด
พัก
เร็วเร็วเร็วฆ่ามันฆ่ามัน
อ๋อ
อ๋อโอเคมันเป็นตัวปลุก
เออ อ๋อตัว
โอ้ตกใจหมด
ซัมมอนโอ้โห ดีแล้วเราไม่ดีใจแล้วเราตายคู่ไป
ยอด ถ้าร่างสามมานี่ทำไง
โอ้ยได้18,000เออร่างสามมา ไอ้สามตัวนี้คือ
ไม่
ร้องอะ